โย่สวัสดีครับ สวัสดีคนครับ ในวันนี้ครับผมได้ทำการพาเพื่อนผมนะครับ มาเล่นสิ่งที่เรียกว่ามินิเกม มินิเกมนี้มันเรียกชื่อว่าอะไรดี ยามจับโจรดีกว่าครับ อ่ะ มินิเกมนี้ครับผมมันคือมินิเกมแบบง่ายๆเลยครับ ก็คือว่าจะมีคนนึงนะครับผมเป็นยามนะครับผม แล้วก็จะมีอีกสามคนนะครับเป็นคนที่ต้องวิ่งเข้าไปทะลุจนถึงเส้นชัยให้ได้นะครับ ซึ่งยามก็ต้องทำการฆ่าคนที่จะวิ่งเข้าไปถึงเส้นชัยให้ได้นะครับผม อ่ะ เกมง่ายๆ easy easy พร้อมกันหรือยังครับทุกคน
ที่ พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
เออเออ ใครครับ
มาครับ
เอาล่ะอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะเป็นยามก่อน ผมจะให้คุณเอาไงดี
กูขอเป็นคนแรกกูจะฆ่ามึงให้หมดยกตี้เลย
อ่ะ เอา
โอ้ยไหวหรือเปล่า
ได้งั้นงั้นพี่ พี่กดตรงรองเท้าให้มันเปลี่ยนเป็นหมวก เอาล่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วกดคลิกขวาเลยครับ
นักวิ่ง
ไม่ใช่หรอกอยากเป็นคนแรกเพราะว่ากูจะได้ไม่ต้องเป็นอีก
โอเคครับ เอา
เอ้ย
<laughs> บอกเลยว่ายามยามเล่นยากเลยโอเคครับมา
เนาะมายังอ่ะ
generate อันนี้คือกำลังรออยู่ครับอ่ะอันนี้มันให้เลือกเราว่าจะเอาสายอะไร อันนี้คืออ่าสำหรับคนวิ่งนะ สายที่สามคือเราจะ warp กลับมาสามวิก่อนที่แบบ warp กลับมาสามวิผมย้อนเวลาได้สามวิอ่ะ
อ๋
อ๋อ
อันนี้คนวิ่งเท่าที่อ่านทันนะ
อ
อันอื่นไม่รู้ ตอนนี้ผมไม่รู้นะว่ายามยามมีความสามารถอะไรแต่ยามจะมีอาวุธใช่ไหมเห็นอาวุธป่ะอาวุธกับอีกอันหนึ่งที่มันไม่ใช่อาวุธอ่ะ
อืม เป็นไรวะ
<laughs> แล้วก็พี่พี่เว็บถ้าเกิดพี่กดประตูเห็นก็โอ้เชี่ย
อะไรขึ้นวะ
ถ้าเกิดสมมติกดตรงกดตรงประตูมันจะมันจะไปนำหน้าคนที่เป็น hunter คนแรกไอ้คนที่เป็น runner คนแรกเออเนี่ยแล้วมันจะบอกตรงตรงนี้นะครับตรงช่องแชทว่าตอนเนี้ย runner หรือว่าคนที่เป็นโจรเนี่ยวิ่งถึงด่านไหนแล้วถึงด่านหกแล้วอย่างเงี้ยเออ
อุ้ยพี่เฟรมเร็วจังวะ
เนี่ยชนะแล้วเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
แก
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ยตายคนเดียว
ไอ้เหี้ยมึงกูได้มาคนเดียว
ฮัลโหล
<laughs>
ยากเลยยากจัด
ผมบอกเลยมันยากแต่ว่า
เออ
เดี๋ยวแต่ว่าจริงๆเรามีความสามารถนะครับเราสามารถทำให้เราเป็นเขาเรียกนะนักล่าสองคนได้ครับ
เย
เออ่ ไหน เราสองคนยังโง่
เอ้ยโกง
โอเคโอเคโอเคโทษโทษเอาเอาเอาเงี้ย
เออ
โอ้
ใครใครเป็นนักล่าคนหนึ่งใครเป็นนักล่า
อ่ะมามาผมเองผมเองมา
เฮ้ยเฟรม
เฮ้ยชิบหายแล้ว
มามา
ตามเมื่อกี้ไม่นับแล้วกันเนาะแบ่งสองสองแล้วกันเนาะอ่ะ
เออเออเออ
มันจะไหวเหรอวะ
สองสอง
ได้ได้ได้
มันจะไหวแล้วสองคนเลยนะเว้ย
พี่แบบมันยากจริงพี่พี่ต้องลองดูโอเคพี่
พี่ง่ายกันนะ
อันอันแรกรู้สึกว่าเราสามารถ stun gladiator ได้สายแรกสายสองคือว่าเราปายาให้ gladiator ตาบอดได้สายสี่คือ
โอ้
สามารถที่จะชุบชีวิตได้
มาแล้วครับ
เย่
เฮ้ยผมเลือกสายสี่นะ
ไม่สตันอะไรได้เลย
ผมเลือกสายสี่ผมชุบชีวิตได้เหมือนว่ามันต้องปาใส่มันต้องปาใส่
ทำไมทาเป็นคนเดียวอ่ะ
อ้าว
ใช่เหรอ
เออ
อ้าวไม่เป็นไร
อ้าว
กูเป็นนักวิ่ง
<laughs> ถามมึงฟาดคอแล้ววะไม่เป็นไรทำ
อ้าวทำไมงั้นอ่ะ
กูรู้ว่ามึงจะมึงจะสามารถจับ hunter ได้เอ้ยอย่าลืมกดประตูนะทำประตูมันจะพาไปแบบว้าไปอาดะก่อนหน้าที่ hunter ถึงอันนึง
ใช่เผื่อเผื่อพวกกูนำมึงแล้วไง
เออ
อย่ามอนอย่ามาใกล้พี่มอนอย่ามา
ครับ
อะไรพี่
ใกล้พี่
โอ้ย
ตายหนึ่ง
เอาพี่ผมคือที่ผมวิ่งวิ่งสายมามันบอกว่าผมสามารถชุบชีวิตได้แต่กูไม่เห็นกูชุบเลย
รอบที่แล้วกูเลือก Trapper กูไม่เห็นมี Trapper เลย
อ้าว
เอาได้ได้แต่ของปลอมมาละมั้ง
เฮ้ยแต่ผมมี location ว่ะ
ดีๆนะคิดดีๆ
ไอ้โง่
อ้าวไอ้โง่เหรอฮะไอ้โง่เหรอฮะ
ใช่ไอ้โง่ไอ้โง่เอ้ย
โอ้ย
ไอ้โง่
ลาก่อน
ไอ้โง่ไป
เอ้
เค
เลย
ยโดน
เฮ้ยเฮ้ยกูจับ
หัวหน้าโจร
เค
โอ้
ไอ้โง
ย่
เย็นเค
โอ้ นิดเดียวเฉียดขาไปนิดเดียวว้า
โอ้ผมว่ามินิเกม
เฮ้ยอย่างน้อยอ้ย่างน้อย
แม่งโอ ไอ้กาก
ตัวเรา
ผมก็
บอลแพ้ทุกรอบเลยว่ะ
ล่องหนน่ะ
ก็โดนแล้ว
เอาล่ะกดเลยพี่
เฮ้ยเร็วๆดิ
ตอนนี้ครับผมได้ปรับอ่า
เอ้ย
gladiator ไปสองคนแล้วนะครับผม
ผมขี้เกียจผ่านแล้วผมอยากตายจังเลยครับ
เจ๊ โชว์เทพจัดนะครับอ้าว gladiator สองคนแล้วรอบนี้
ครับมาครับมาแล้วครับมาแล้ว
โอ้ย
เอ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยพี่เบมพี่เบม
โอ้ย
stun ว่ะพี่เบม stun ว่ะ
ไอ้แค่สิบห้าวิแล้ว
เอ้ยอะไรวะ
โคตรเทพ
โอ้ย
จบแล้ว
มึงจะหนีไปไหน
โอ้กำลังดักหน้าเลย
ไอ้มึงมองไม่เห็นไม่ใช่เหรอ
ไม่มันมองไม่เห็นน่ะแต่ว่าตรงตรงนั้นมันโล่งไงผมหันหลังไปผมก็เห็นแต่รองเท้าพี่วิ่งไปแล้ว
อ้าวไอ้สัสจบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเราเรารอบนี้เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างโอเคครับรอบนี้ผมกับพี่เฟรมเป็นคนล่านะครับแล้วพี่เวฟกับไอ้ทามเป็นคนวิ่งกด
กำลังดักหน้าเลยไอ้ตายอ่ะ
ไอ้ใส่
หนังสือเอาวะพี่พี่จะเลือกอะไร
ปากกู
แล้วดาบคืออะไรวะ
เออ
ดาบเหมือนว่าน่าจะเอาไว้ stun อะตี
ตีกระเด็นตีกระเด็น
อ่ะเลือกสายนี้ดีกว่าครับ
เอาละไปลุย
เฮ้ยพี่เฟรม
เฮ้ยมันเล่นสายเดียวกูเลย
<laughs> คุณดูมันจะเลือกสายอื่น
เออ
เดี๋ยวกูเฉยเลย
กูเล่นสายนำไว้
ไม่ทำไมเหมือนกันเฮ้ยไวไปพี่เฟรมพอเปิดพวกเปิดพวกไก่กุ๊กกุ๊กยัง
เฮ้ยสรุปมาทางไหนเนี่ยข้าลงทางเหรอนะ
คิดดีๆพี่คิดดีๆ
เฮ้ยมันเห็นได้ไงวะ
อะไรมันก็แค่ไว้เน็ตธรรม้ด
โอ
มันเนียนมันเนียน
าจะไม่เห็นได้ไง
โอ้ปลาแล้วมัน
มันนงมันเนียน
เฮ้ยเบสมาถึงนี่แล้วว่ะ
นี่ว่ะ
ใช่หรอพี่รู้ได้ไง
อยู่เดี๋ยววะ
ผมจะเริ่มจะเริ่มจะเริ่มพี่ผมจะเริ่ม
เฮ้ยมันเจอได้ไงวะบ้าบอ
มันมัน
ไหนอ่ะ
ตาฝาดหรือเปล่า
เฮ้ยมันติ๊งติ๊งยาวๆเลยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่ พี่พี่พี่ตา
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอ
แม่แม่ยิงแม่ยิง
ปาไม่ถึง
เป็นไงเป็นไงหัวหน้าโจร
มันไม่ยิงอ่ะเมื่อกี้มันไม่ยิงช่วยอ่ะ
ไม่ไม่
สายด้วยว่ะ
ผมผมยิงแล้ว ลองไปลองไปลองไป
มีล้อใหม่ด้วยนะ
ขอลองไป
เออระเบิดระเบิด
เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยแพ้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 ไอ้ดูดิทามแพ้แล้วไม่ยอมอ่ะ
รู้สึก ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ยอม
ดูดิดูดิ
ยอมเลยว่าโอ้โหเมื่อกี้แค่หลงทางเฉย
ตายแล้วตายแล้ว
เมื่อเมื่อกี้อ่อนให้เมื่อกี้อ่อนให้เมื่อกี้อ่อนให้
อ๋อ
เวลา
โอเค
คลิปอะไรนะมอน วี เอส ร้อยคนไม่เอาเราไปเพราะอย่างนี้แหละ ตัวแพ้
<laughs>
หลังๆเริ่มอ่อนเลยเดี๋ยวเอาจริงให้ดูน้องๆ
อันที่สามคืออะไรวะขอรอทำ
อันที่สามคือย้อนกลับมา
อันที่สามย้อน ย้อนกลับมากับย้อนกลับจุดเดิมสามวินาที
อ๋อ
แบบสามวินาทีก่อนพี่อยู่ไหนพี่อยู่จุดนั้นอะ อ๋อ
มึงรู้ป่ะมอนมอน
ว่า
มึงเห็นตอนนี้เฟรมบอกว่าเอ้ยมันมาถึงนี่แล้วว่ะเออตอนนั้นอ่ะกูอยู่ตรงหน้ามึงเลย
ใช่เหรอ
<laughs> ใช่
เออมีแค่บล็อกกั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยคนแย่เลย เอ
ทุกคนครับผมเจอแล้วครับผมตอนนี้ผมเจอแล้วนะฮะ
อ ไม่เห็นวาง trapper ได้เลยวะ
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
โอ้
วิ่งไปไหน
อะไรวะไม่น่าขึ้นที่สูงเลย
วิ่งไปไหนทามวิ่งไปไหน
มาเร็วไปจังวะ
เอ้ยเบสจะไม่ผ่านตรงนี้เลย เบสไปยืนนิ่งๆอยู่ฐาน
ตรงไหนพี่ตรงไหนพี่
มันยืนนิ่งๆเล่น Roblox อยู่
ไอ้เหี้ยมึงรู้เยอะจังวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
แหมพี่เฟรมสมแล้วนะพี่เป็นอัจฉริยะ
กำลังปล่อยบอทกำลังปล่อยบอท
เฮ้ยมันมันโอ้โหมันวิ่งยาวเลยว่ะ
เฮ้ยพี่พี่ดักนู้นเดี๋ยวผมดักนี้เอง
ปล่อยบอทโอ้ โหกีฬาบอ
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่เฟรมพร้อมยังผมรอ
ไหนวะ
ผมรอโบบาโบบาแล้วพี่เฟรม
มุดอย่างนั้นเลยทำแบบนี้เลย
ยัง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 ดูอยู่ดูอยู่
เออไปไปพี่มาทางผมมาทางผมพี่มาทางผม
ไหนไหนไหน เฮ้ยมันดันห้าแล้ว
โอ้ยมอนไม่ช่วยพี่เฟรมเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่เมื่อกี้กูพยายามแล้ว
ไอ้มอนไม่ช่วยพี่เฟรมเลยอ่ะดูดิ
อยู่กับพี่อะเมื่อกี้
ไอ้มอนโยนพี่
ผมไม่ได้โยนกูไม่ได้
พี่ต้องคิดใหม่แล้ว
เฮ้ยพี่แม่ผมตกแม่ เฮ้ย
ไอ้มอนพี่ผมบอกแล้วไอ้มอนมันโยน
ก็เนี่ยเลย
เอายี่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 
เออ
ว่า
เหรอ
เอ่อให้ให้กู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 ให้กูหาหรืออะไรก็ได้ว่ามาเลยตบกูหมด
เย่
โอเค เฮ้ย เอางี้ไปทำปล่อยให้สองพี่น้องก็โชว์ดิเราอยู่ด้วยกันดีกว่าครับ
เอาเอาเดี๋ยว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 
เอ้
เออเอา
เอ้ย
ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ได้ได้
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจากหมวกเป็นรองเท้า
เอาเหรอ
เอา
อ๋อเป็นรองเท้าอ่ะ
อ้าว
เอาไม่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 พี่พี่หมวก
เออ เอ้า ไอเวน
เอาโอเค
ไอเวนกู นึกว่าใจมึงกูวิ่ง
โอ้โด
ไม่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 
มึงแกไม่เฟรมอ่ะไอ้พูด
ไม่ที่พี่รู้ป่ะพี่เคยได้ยินป่ะที่ดีจะมาทำแบบนั้น
เอ้ยมึงชั่วมากเลย
โอ้ยได้เลยครับได้เลย
เอาสายโลเคตไม่กลัวเหรอ
ไอ้ trapper มันทำอะไรไม่ได้อ่ะ
เออเหรอ
เออมันมันวาง trap ไม่ได้เว้ยกูไปวางเล่นตรงตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้มันก็วางไม่ได้ หันไปทางไหน
พอแม่งทำ
เรียบร้อยแล้วไปแล้ว
ได้ทำ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบทำจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เอ้ยมันวิ่งยาวเลยว่ะ
จัดไปทำจัดไป
เอ้ยมันอยู่ไหนวะ
ว้าย
โอ้ยทำ ไม่นะทำตายเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันเงียบอันแน
เฮ้ย
่
อะไรครับอะไรครับคุณฟรีเฟรมอะไรครับ
อันแน่อันแน่เฮ้ยบอลไอ้ เฮ้ย
<laughs> ไม่หันแน่ไม่หันแน่
ไอ้บอลไอ้แม่งปลาเดือดกู
ไปเลยไปเลย
กูไม่อยู่กูไม่อยู่ทำกูไม่อยู่ทำทำ
เฮ้ยไม่โดน
ทำทำทำ
เฮ้ย เฮ้ยตีไม่โดนคุย อะไรวะเนี่ยโอ้
ดักเลยซ้ายขวาพี่ไอ้ทำ
เลยท้าเหรอ
โอ้
เออ พี่พี่อย่าไปพี่พี่อย่าไปยืนอยู่หน้านี้พออยู่หน้า
ไอ้
เออพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
นี้พอ โอเค
อะไรครับอะไรครับไม่มาไม่มาหมดเวลานะกากรอเลย
ม่อนไปไงดีวะ เฮ้ยแต่ชนะเว้ย
เฮ้ยคนดี
โอ้โห
เฮ้ย โลโลเย้
ไอ้เหี้ยมันแม่งป่ามืดกูกูป่ามืดเลย <laughs> กำลังง้างรอเลย
ไม่ได้สายดาบไม่เห็นทำอะไรได้เลยวะ
โอ้ต่อไปพี่
มันไม่มีของขึ้นให้
ทำทำมาตาสุดท้ายแล้วขอตาสุดท้าย
นะ มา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 
ไปเป็นคนวิ่งนะพี่เดี๋ยวผมกับทำเป็น gladiator เอง
เอ้ยได้เลย
ขอตาสุดท้ายขอตาสุดท้าย
กูจะปามืดเลยพวกมึง
ตามบอดสิวมือพวกโง่
มาเหอะครับเข้ามาดิครับ
เรายืนอยู่ฐานได้เลยนะพี่พี่พี่เฟรม
เอ้ยมันมันมีหมดเวลา ปวดหัวแล้ว
ไหนวะอยู่ไหนวะ
เอออยู่ฐานอยู่ฐานอยู่ฐาน
ได้เลยได้เลย
ผมก็อยู่ฐานเลย
จริงเหรอพี่
เดินเดิน
จริงเหรอพี่ฮะ จริงเหรอพี่
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงน้ำเออ
เฮ้ ย
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้เหี้ยกูกำลังว่ายน้ำขึ้นเลยแม่งขึ้นแม่งหัวติดตรงนี้
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ว
มึงไม่เห็นได้ไงนะทาม
อยู่แถวแถวน้ำนี่แหละแถวแถวน้ำแถวแถวน้ำ
ไอ้เบสไปไหนวะ
ไม่เห็นได้ไงนะทามฮะ
เขาไปแล้วเหรอ
เออไปแล้ว
เฮ้ยบ้ายังไม่ขึ้นเลย
ไปแล้วทามไปแล้วไปแล้วให้มึงนะทำ
เขาอยู่แถวนี้แหละ เอ้
อืม ฮันแน่เล่นลิ้นว่ะคนนี้
เมื่อกี้ เมื่อกี้อ่ะเจอแล้ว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 
เอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งยืนอยู่ในน้ำโคตรนานเลยแม่งเดินผ่าน
เออ บอกแล้วว่าอยู่ในน้ำได้ยินเสียงอยู่
มึงบอกแล้วมึงไม่ฆ่า
สงสัยเยอะลูกอ่ะ
โอเคครับคลิปนี้จบไปแค่นี้ก่อนนะครับผม
ไอ้เหี้ยกำลังว่ายน้ำขึ้นเลย
เอ้ยตอนแรกเห็นวิ่งมาด้วยวะอะไรกันแล้วขึ้นวะ โอเคครับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ
เออ เห็นลูกเท้าไม่ลอยได้
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีสวัสดีครับบาย
บายครับผม